ไข่หวานจ๋าแม่มารับแล้วลูก แม่มารับคนเก่งแล้วมาคนเก่งของแม่ออกมาอ่ะเดินออกมาอ่ะเดินออกมาโอ้โหอ่ะมาเดินมาลูกมา เดินไหวไหมอ่ะเดินมาเก่งเก่งลูกเก่งตามแม่มา เออเก่งเก่งเก่ง เดินมาลูกเดินมา <laughs> อ่ะเดินมาเดินมา เออเดินได้นะลูกเนาะเก่งเก่งมาแม่อุ้มดีกว่ามาเดี๋ยวหนูเมื่อยมาแม่อุ้มนะคะกินข้าวลูกกินข้าวคนเก่งของแม่ กินข้าวนะคะ อ่ะหนูกินข้าว จ้าจ้าหนูเก่งลูกกินข้าวนะคะ ไข่หวานกินข้าวลูกไม่ต้องไปห่วงคนอื่นลูก เออไม่ต้องไปห่วงคนอื่นเขาเขากินแล้วลูกยังไม่ได้กินไงโอ้โอ้หกหมดแล้วเห็นไหมนะโอ้โหเต็มบ้านเลยลูก กินเลยลูกกินเลยลูกไม่ต้องกลัวนะคะแม่ไล่โต้งไปแล้ว ไอ้โต้งแม่ไล่มันไปแล้วไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวแม่ไล่มันไปให้แล้ว มันไปไกลๆละ กินเลยนะคะคนเก่งของแม่ กินเลยกินเลยลูกกินเลยโอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีใครแย่งหนูลูกไม่มีใครแย่ง หนูในโต้งแม่ไล่มันไปแล้วไอ้โต้งไปเลยไอ้โต้งไปเลย ไล่จิกลูกฉันจนลูกฉันขาหักเนี่ย ไปเลยนะไปเลยนะหนูหนูแม่ไล่มันไปละ โอ้หนูกินไปเลยลูกไม่ต้องกลัวมันลูกไม่ต้องกลัว ไปไปไอ้โต้ง ไปเลย ไปเลยนะไปเลย ให้กินน้ำซะลูกโอ้เก่งเก่งเก่ง กินน้ำนะลูกนะกินเยอะๆลูกกินเยอะๆเก่งมากเก่งมากลูก กินน้ำเยอะๆเลยนะ เก่งเก่งลูกกินข้าวอิ่มแล้วเหรอลูกกินข้าวอิ่มก็กินน้ำนะกินอีกลูกกินอีกกินเยอะๆค่ะ เก่งเก่งที่สุดเลยลูก เก่งสุดๆเลยกินอีกลูกกินอีกกินอีกกินอีกลูกกินอีกดีๆนะ อย่าเหยียบชามคว่ำนะลูกนะ กินเยอะๆเลยค่ะกินอีกลูกกินอีก กินอีกค่ะกินเยอะๆเลยกินน้ำเยอะๆลูก กินอีกค่ะกินได้เลยลูกกินได้เลยค่ะ กินเยอะๆเลยค่ะ เก่งมาก